จังหวัดราชบุรี จัดตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี ให้หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจน โครงการลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ด้วยการขจัดความยากจนในชนบทให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นปัจจุบัน การจัดตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อคอยอำนวยการบริหารจัดการ กำหนดแนวทางมาตรการ บูรณาการดำเนินการและงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คอยกำกับเร่งรัดดูแล ตรวจสอบติดตามการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลเมือง ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ให้เป็นไปตามที่ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คอยประสานงานตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้คำแนะนำแก่หน่วยงานองค์การต่างๆ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาดำเนินงาน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องของอำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ เทศบาลเมือง และศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด ให้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทราบเป็นระยะ มีการแต่งตั้งข้าราชการหรือลูกจ้าง ซึ่งปฏิบัติงานประจำในจังหวัด ตามจำนวนที่เห็นสมควร ให้เป็นเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือปฏิบัติงานตามหน้าที่ของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี และให้ดำเนินการอื่นใดตามที่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรีมอบหมาย ทั้งนี้การแก้ปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่สลับซับซ้อนและมีความยากในการดำเนินการเป็นอย่างมาก เนื่องจากครอบครัวแต่ละครอบครัวมีเงื่อนไขหรือสาเหตุของปัญหาหลายประการในเวลาเดียวกัน จึงไม่สามารถแก้ไขด้วยนโยบายหรือกิจกรรมด้านใดด้านหนึ่งเป็นการเฉพาะ และต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการแก้ไขปัญหา จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงวิถีชีวิต หรือวิธีคิดและเห็นผลสำคัญเป็นรูปธรรม ที่สำคัญการแก้ไขปัญหาความยากจนในการดำเนินการนั้น จะต้องทุ่มเททรัพยากรและความเสียสละของผู้มีส่วนร่วม การดำเนินการจะต้องมีกระบวนการสี่กระบวนเข้ามาเกี่ยวข้องคือ ชี้เป้าหมาย จัดทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิตและดูแลชีวิต โดยอาศัยความตั้งใจของครอบครัวยากจน ความเอื้ออารีของชุมชนที่ครอบครัวยากจนอาศัยอยู่ และการบูรณาการของส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าช่วยเหลือและดูแลต่อไป
รายบุคคลรายครัวเรือนเนี่ย มันควรจะมีกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาอยู่สี่กระบวนการ การบริหารจัดการชีวิตหรือปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเขานี่เป็นหลักคิดก่อนนะในการแก้ไขคนยากคนจนเนี่ยหลักที่สองก็คือว่า ความยากจนเนี่ยเป็นปัญหาเชิงซ้อนคือคนที่ยากจนเนี่ยไม่ใช่ยากจนเพราะไม่มีงานทำอะไรอย่างเดียวหรอกมันเป็นปัญหาที่รุมเร้าหลายๆอย่าง ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอาจจะไม่มีอาชีพสองตนเองอาจจะเจ็บป่วยทำงานไม่ได้ก็ยากจนไปเหมือนกันนะ เช่นคนเจ็บป่วยเรื้อรังเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคอะไรพวกนี้ก็ยากจนนะ หรือคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็ทำให้ยากจนได้ ลักษณะแบบนี้มันก็คือว่าปัญหาความยากจนจึงไม่ใช่เป็นปัญหาเชิงเดี่ยว ซึ่งไม่สามารถแก้ไขด้วยการให้ส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนมีรายได้แต่เพียงอย่างเดียวแต่มันต้องลงไปเจาะถึงปัญหาต่างๆว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ด้วยเพราะครัวเรือนยากจนครัวเรือนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีบอกว่าเออคุณให้อาชีพเข้าไปมันจะหายเมื่อไหร่ ถ้าเขาเจ็บป่วยล่ะก็ต้องใช้เงินมากล่ะต้องดูแลใช่ไหมฮะครอบครัวที่นอนคนไข้นอนติดเตียง คนคนเดียวต้องเลี้ยงครอบครัว สามสี่ คนเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับนี่ก็เป็นสาเหตุปัญหาของความยากจน
เหล่าข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างพร้อมเพรียงกัน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นำข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เนื่องในวันวิสาขบูชา ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมีการปลูกต้นไม้ภายในบริเวณวัดมหาธาตุวรวิหารอีกด้วย โดยในปีนี้ทางจังหวัดราชบุรีกำหนดจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนำหลักธรรมทางศาสนามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และตระหนักถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา สำหรับกิจกรรมในช่วงค่ำจะมีพิธีเวียนเทียนและมีการเทศนาธรรมตลอดคืน วันวิสาขบูชานั้นได้รับการยกย่องจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลกให้เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ด้วยกันคือ การประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดณวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชา ย่อมาจากวิสาขบูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ และได้นิยมประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศลและประกอบพิธีพุทธบูชาต่างๆ เช่น การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนา การเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อเป็นการถวายสักการะรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบมาจนปัจจุบัน
ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธ ขออนุโมทนาสาธุการ ขออนุโมทนา ขออานารัตนตยานุภาเวนะและมีรัตยเทวตา
อะไรก็แล้วแต่นะครับ สมาคมผู้สื่อข่าวคุณเกษมแก้วบริ หลังจากท่านการมหาท่านนะครับกับเทียนเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาณวัดมหาธาตุวรวหารวรวิหารอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมปัญญาภรณ์พิธีกรร่วมด้วยช่วยกันกับท่านพันนาวาเอกสมชัยคำจันทร์ท่านสามสิบนาทีนะครับขอเชิญนักวิ่งทั้งหลายเจ็ดนาฬิกามาร่วมกับพี่น้องทหารเวียนเทียนกันนี้คือกำหนดการในวันนี้ครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้หลังเก่าบริเวณซอยข้างวัดเขาเหลือจังหวัดราชบุรี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้ข้างวัดเขาเหลือ ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเก่า จึงทำให้ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ประชาชนในละแวกนั้นตื่นตกใจ ต่างออกมายืนดูไฟที่กำลังลุกไหม้ เพราะเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กุดชี ซึ่งอยู่ติดซอยวัดมหาธาตุวรวิหาร ภายในบริเวณนั้นเป็นบ้านไม้เกือบทั้งหมด มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นถึงสาเหตุเพลิงไหม้ ทราบว่าเป็นบ้านไม้เก่าเลขที่ ยี่สิบสาม ถนนเขางูซอยหนึ่ง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เจ้าของบ้านชื่อคุณวิชัยเรืองชัยทวีสุข ที่ให้นางสาวพัชรินทร์เกิดผลและลูกๆอีกสองคนอาศัยหลับนอน โดยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุไม่มีผู้ใดอยู่ในบ้านเนื่องจากได้ออกไปทำงานกันทั้งหมด ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นได้เล่าเหตุการณ์ว่าได้เห็นควันไฟลุกออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจราชบุรีได้ประสานงานไปยังสถานีดับเพลิงยอดฟ้าราชบุรี ซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถดับเพลิงไปช่วยสกัดไฟที่กำลังลุกลามเป็นการด่วน พร้อมทั้งขอกำลังเสริมจากเทศบาลตำบลหลักเมืองมาเข้าช่วย อีกทั้งยังมีกำลังทหารเข้ามาสมทบช่วยสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ จึงสามารถควบคุมเหตุเพลิงไหม้ไว้ได้ทัน ทำให้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ส่วนในด้านความเสียหายยังไม่สามารถระบุจำนวนได้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด จึงต้องรอผลการสอบจากเจ้าหน้าที่เพื่อหาข้อสรุปต่อไป โรงพยาบาลราชบุรี จัดปฐมนิเทศนักศึกษาแพทย์รุ่นที่ สิบหก ในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดประถมนิเทศนักศึกษาแพทย์รุ่นที่ สิบหก ศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิก โรงพยาบาลราชบุรี ในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท ณ อาคารอดุลยเดชโรงพยาบาลราชบุรี แพทย์เป็นกำลังคนด้านสาธารณสุขเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมากในระบบสุขภาพ เป็นปัจจัยหนึ่งแห่งความสำเร็จหรือความล้มเหลวการดำเนินงานด้านสุขภาพ การบริหารจัดการด้านกำลังคนสาขาแพทย์ มีต้นทุนที่สูงมาก ในช่วงระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบกับภาวะด้านการขาดแคลนแพทย์มาโดยทั้งในภาพรวมและในระดับภูมิภาคต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนแพทย์ต่อประชากรระหว่างประเทศไทยกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศไทยในกลุ่มเอเชียพบว่าประเทศอื่นๆ มีอัตราส่วนแพทย์ต่อประชากรดีกว่าประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความขาดแคลนแพทย์และการกระจายแพทย์ที่ไม่เหมาะสมในชนบท เพื่อเพิ่มการผลิตแพทย์และให้กระจายแพทย์ไปสู่ชนบทมากยิ่งขึ้น เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ไปสู่ประชาชนในส่วนภูมิภาคมากขึ้น เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลและสถาบันสมทบของการกระทรวงสาธารณสุข ให้มีขีดความสามารถและความพร้อมในการเป็นสถาบันผลิตแพทย์และเพื่อพัฒนารูปแบบความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและมหาวิทยาลัยทั้งในด้านบริการ ด้านการเรียนการสอน ด้านวิชาการ ด้านการวิจัย และด้านการบริหารจัดการ โดยมีผู้ปกครองและนักศึกษาแพทย์รุ่นที่ สิบหก เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ รวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง ราย
ราชบุรีนะครับก็ยินดีต้อนรับ น้องๆทั้งสามสิบสองท่านรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่เพราะนั้นขณะนี้เรามีอาคารรังสีรักษาแล้วนะครับเรามีที่ฉายแสงแล้วแต่เรายังขาดบุคลากรบางอย่าง เช่นแพทย์เรายังจบไม่หมดเพราะนั้น ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างศิริราชกับราชบุรี ก็ต้องหวังน้องๆเรานี่แหละ ใน ห้าหก ปีข้างหน้าเราจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ครอบคลุม
โรงพยาบาลราชบุรี จัดโครงการกิจกรรมเนื่องในวันพยาบาลสากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงพยาบาลราชบุรีตึกฉุกเฉิน หน้าห้องเอ็กซเรย์ชั้นหนึ่ง นายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเนื่องในวันพยาบาลสากลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องด้วยวันที่ สิบสอง พฤษภาคมของทุกปี กำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากล เพื่อรำลึกถึงมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล ที่ท่านได้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล สภาพยาบาลระหว่างประเทศ ได้มีเจตจำนงให้พยาบาลทั่วโลก ร่วมรณรงค์ ป้องกัน และแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน โดยกำหนดให้จัดกิจกรรมวันพยาบาลสากล ภายใต้หัวข้อ พยาบาล พลังสู่การเปลี่ยนแปลง ขุมพลังสุขภาวะ ซึ่งสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ได้กำหนดให้วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันสัปดาห์แห่งพยาบาลสากล โดยมีกิจกรรมบริการตรวจสุขภาพ ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนทั่วไป กลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลราชบุรี จึงได้จัดโครงการวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกิจกรรมประกอบไปด้วย การจัดประชุมวิชาการ การจัดนิทรรศการการเผยแพร่ความรู้ด้านการสาธารณสุข การติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเรื้อรัง ทั้งนี้เป็นการเชิดชูเกียรติ มิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล รวมทั้งส่งเสริมทีมการพยาบาลวิชาชีพ ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นส่วนสำคัญในทีมสุขภาพ และเผยแพร่บทบาทพยาบาลในฐานะพลังสู่การเปลี่ยนแปลง และขุมพลังแห่งสุขภาวะ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม